สวัสดีค่ะ ทุกคำถามที่ทุกคนสงสัย เราจะเกาให้หายคัน ซูม
Zoom
พิธีกรคังยุนจีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ หน้าร้อนปีนี้เขาเตือนมาว่าจะร้อนมาก แต่ยังไงก็ต้องรักษามาตรการการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะคะ วันนี้ leader คนไหนจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเทคนิคการทำงานให้เราตื่นเต้นจังเลยค่ะ ฉันขอแนะนำทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะ ผู้ที่จะมาส่งต่อเคล็ดลับการทำธุรกิจด้วยฝีปากเด็ดอะโทมี่สไปร์ในร่างคน Crown Master คิมซาฮักค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Crown Master คิมซาฮักครับ
และอีกหนึ่งท่านจากป้าร้านไก่ทอดสู่การเป็น leader รายได้ 12 ล้านต่อปี Royal Master โชมันซุนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้พบค่ะ Royal Master โชมันซุนค่ะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกัน อยากฟังความรู้สึกของทั้งสองท่านก่อนค่ะ
ผมทำธุรกิจมากว่า 10 ปี มีประสบการณ์เยอะครับ
ค่ะ
ผมจะเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาแชร์ให้ทุกคนตรงนี้แบบหมดเปลือกเลยนะครับ
เคล็ดลับเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ ฉันจะปล่อยของให้ทุกคนอย่างเต็มที่เลยละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาตอบคำถามกันค่ะ ไขข้อสงสัยผ่าน Zoom
Zoom
ซูม
คำถามข้อแรกค่ะ ในพิธีขึ้นตำแหน่ง mastership บางคนเป็น Sales Master ใน 3 เดือน แต่ฉัน 3 ปีแล้วยังอยู่ในสถานการณ์ที่ขึ้นเป็น Sales Master ได้ยากค่ะ จะต้องมองความแตกต่างทางความเร็วนี้ยังไงดีคะ เริ่มจาก Royal Master โชมันซุนก่อนเลยค่ะ ค่ะ ดูจากคำถามนี้แล้วนะคะ ก็คือเวลาในการจดจ่อและกำหนดช่วงเวลาสำเร็จของเรา ไม่ทราบว่าผู้ถามคิดว่าอะโทมี่คืออาชีพหลักหรือเปล่า หรือทำเป็นอาชีพเสริม คนที่เป็น Sales Master ได้ภายใน 3 เดือน ฉันว่าเขาใช้เวลาจดจ่อกับอะโทมี่เยอะมากค่ะ ก็เลยขึ้น Sales Master ได้เร็ว ฉันอยากให้ผู้ถามลองใช้เวลาสำรวจตัวเองดูค่ะ ว่าเราทำมา 3 ปีแล้ว เวลาที่เราจดจ่อกับอะโทมี่มีมากน้อยแค่ไหน อยากให้ไปลองฟังวิดีโอของดร.ลีอีกครั้งค่ะ กฎ 10,000 ชั่วโมงอยู่ที่ว่าเราใช้เวลาจดจ่อ 10,000 ชั่วโมงนานแค่ไหน มันจะกำหนดความเร็วของความสำเร็จค่ะ อยากให้ลองใช้เวลาตรวจสอบเป้าหมายของตัวเองดูจะดีมากเลยค่ะ
เป็น Sales Master ภายใน 3 เดือน แน่นอนว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่
ค่ะ
3 ปีแล้วยังขึ้น
<chuckles>
Sales Master ไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็มีเหตุผลอยู่
มีเหตุผลทั้งคู่ค่ะ <laughs>
ผมจะตามใครไปถ้าถามผมนะครับ
ค่ะ
ตามคนที่ขึ้นภายใน 3 เดือนครับ อย่าทำตามคนที่ขึ้นใน 3 ปี คนแบบนั้นแน่นอนว่าสปอนเซอร์จะช่วยเยอะแน่
คนที่ทำภายใน 3 เดือนเหรอคะ
ครับเพราะทำตามที่สปอนเซอร์บอกนะครับ แต่ถ้าทำ3 ปีแล้วยังไม่ได้ คนที่เป็นแบบนี้ไม่ต้องท้อแท้นะครับเป็นคำถามที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วเขาถามเพราะอยากทำให้ได้
ถามเพราะอยากสำเร็จใช่ไหมคะ
เพราะเขาอยากจะทำสำเร็จเร็วๆเลยถามจริงๆถือเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ
เพราะเขาอยากจะสำเร็จเร็วๆอ๋อ
ถ้าเปลี่ยนความคิดนิดหน่อย เขาเองก็จะสามารถเป็น Sales Master ได้ในเวลาอันสั้นเหมือนกัน
บางคนคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ไม่ถามคำถามด้วย
โอ้ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีของคนเหล่านี้เลยนะครับ
อ๋อ
ก็ขอให้เติบโตเร็วๆเลยนะครับ
อืม คำถามถัดไปค่ะ บางคนบอกว่าการขึ้นตำแหน่งเป็นเรื่องที่ต้องมาก่อน แต่บางคนบอกว่าถ้าค่อยๆสร้างผู้บริโภคไป เดี๋ยวตำแหน่งก็ขึ้นมาเอง ดังนั้นการสร้างกลุ่มผู้บริโภคให้มั่นคง จึงเป็นเรื่องที่มาก่อน จะต้องทำตามแบบไหนคะ เขาถามมาแบบนี้ค่ะ
รอบตัวเรามีสปอนเซอร์มากมาย
อือฮึ อืม
การฟังคำแนะนำจากสปอนเซอร์ที่มีประสบการณ์เยอะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เหมือนอย่างผมจะเริ่มจากการสร้างผู้บริโภคก่อน ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ถูก ผมอาจจะขึ้นตำแหน่งก่อนได้ เพราะผมมั่นใจจะขึ้นก็ขึ้นได้ครับ แต่จะมีคนแบบผมอยู่อีกสักกี่คน ถ้ามองภาพรวมแล้วการสร้างกลุ่มผู้บริโภคเป็นสิ่งที่มาก่อน และตำแหน่งจะตามมาเองครับ ผมเข้าใจเลยว่าถ้าไม่มีผู้บริโภคยังไงก็ไปไม่ได้ ทำมา10 กว่าปี
ค่ะ สร้างผู้บริโภคไปเรื่อยๆ จนเยอะระดับหนึ่งแล้วค่อยท้าทายขึ้นตำแหน่งอย่างนั้นเหรอคะ หรือตั้งเป้าหมายจะเป็น Sales Master แล้วค่อยสร้างผู้บริโภคคะ
ตั้งเป้าหมายจะขึ้นก่อนนะครับ
ตั้งเป้าหมายก่อนเหรอคะ
ตั้งเป้าหมายครับ
อ๋อค่ะ
แล้วผมก็นิสัยใจร้อนอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
กลัวว่าระหว่างที่เราไปช้าคนรอบข้างเราจะถูกคนอื่นขโมยไปซะก่อนนะสินะครับ
กลัวผู้บริโภคที่รู้จักจะถูกแย่งไปใช่ไหมคะ
<laughs> ผมก็ส่งต่อสินค้าสร้างกลุ่มผู้บริโภคแล้วก็
อ๋อใช่แล้วค่ะ
ขึ้นตำแหน่ง
แล้วก็ขึ้นตำแหน่ง
ผมก็กะว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ใจร้อนแล้วผลก็ไม่เป็นไปตามที่หวัง
อือฮึ ค่ะ
ถ้าดู 8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จแล้วจะมีการ list รายชื่ออยู่ list รายชื่อแล้วไปพบเขาบอกเขาว่าเราทำธุรกิจอะโทมี่อยู่ แนะนำสินค้าของเราให้พวกเขาแล้วขึ้นเป็น Sales Master อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นกฎแบบนี้นะครับ
ถ้าไม่มีผู้บริโภคอาจจะขึ้นตำแหน่งได้สักครั้งค่ะ แต่พวกเรากำลังตั้งเป้าหมายในการเป็น Auto Sales Master ดังนั้นการขึ้นตำแหน่งครั้งแรกมันไม่ได้สำคัญค่ะ ยังไงผู้บริโภคก็ต้องมาก่อนถูกแล้วค่ะ จะต้องสร้างกลุ่มผู้บริโภคขึ้นก่อน จะทำให้เรามีกลุ่มผู้บริโภคที่แข็งแรง ทำแบบนั้นแล้วตำแหน่งถึงจะตามมาค่ะ <laughs> แล้วอย่างที่ท่าน
<laughs>
Crown Master คิมซาฮักพูดถูกต้องเลยล่ะค่ะ ขึ้นตำแหน่งแบบนั้นจะดีกว่าค่ะ คำถามถัดไปค่ะ เราจะสร้างผู้บริโภคเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าการทำให้เขากลายเป็นนักธุรกิจ มันไม่ง่ายเลย จะต้องทำยังไงให้เขาทำธุรกิจคะ จากที่เรามองนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ไม่มีความแน่วแน่ค่ะ คนที่ไม่แน่วแน่จะไม่กล้าบอกให้คนอื่นทำธุรกิจค่ะ ลองคิดดูว่าคุณมีความแน่วแน่ในการทำงานอยู่หรือเปล่า บางคนต่อให้มีความแน่วแน่ แต่ก็บอกว่าพูดให้เขาทำธุรกิจไม่ได้ อ๋อ แบบเขินไม่กล้าค่ะ
กล้าพูดใช่ไหมล่ะคะ
คนที่เป็นแบบนี้ให้เชิญเขามางานสัมมนาดีที่สุดเลยค่ะ เขาอาจจะเกิดใจอยากทำธุรกิจจากการเข้างานสัมมนาได้ค่ะ ฉันเองตอนที่พี่สาวมาแนะนำธุรกิจก็ฟังไม่เข้าใจเลยค่ะ พอเข้างานสัมมนาฉันก็คิดว่าฉันต้องทำธุรกิจ ฉันคิดตอนเข้างานสัมมนาค่ะ คนที่ฉันเชิญไปก็คิดแบบนี้ด้วยค่ะ ฉันเลยอยากจะให้ลองแนะนำคนมางานสัมมนาให้มากขึ้นดูค่ะ ทางออนไลน์ล่ะคะ ทางออนไลน์ก็ด้วยค่ะ หรือไม่อย่างนั้นก็จัด meeting ก็ดีนะคะ กับเหล่าสปอนเซอร์เรา ผู้สำเร็จเขาจะมีความแน่วแน่เวลาพูดกับลูกค้าใช่ไหมล่ะคะ
อืมค่ะ
แล้วความคิดก็จะเปลี่ยนไปได้นิดนึงค่ะ
มีคนแบบนี้อยู่นะครับ ว่าพูดให้ทำธุรกิจไม่ได้ แต่ถ้าจะสร้างนักธุรกิจแล้ว เราจะต้องก้าวข้ามกำแพงความเร็วในการทำธุรกิจถึงจะเร็วขึ้น จริงๆแล้วการบอกว่าสินค้าดีก็เป็นธุรกิจครับ ผมว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจแผนการตลาดอย่างถ่องแท้
ค่ะ
ไม่เข้าใจแผนดีเลยพูดไม่ได้ เพราะถ้าเข้าใจแผนธุรกิจอย่างถ่องแท้แล้ว มันทำให้ใจเต้นเลย ถ้าเราอธิบายให้เขาฟังดีๆ เขาจะเข้าใจและอยากทำธุรกิจได้ ผมอยากบอกแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ
เราต้องเข้าใจแผนการตลาดอย่างชัดเจนก่อน
ค่ะ
คำตอบอยู่ที่แผนการตลาดครับ
อ๋อ เวลาดึงให้เขาเป็นนักธุรกิจคุณอธิบายยังไงถึงสร้างนักธุรกิจได้คะ
อย่างแรกคือสินค้าครับ ถ้าเขาไม่ชอบสินค้าคือไปต่อไม่ได้ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วในบรรดาคนที่ชอบ
ถ้าเขาบอกว่าชอบโอเคถ้าแบบนั้นคิดไว้เลยว่าสร้างเป็นนักธุรกิจได้ 100%
อ๋อ
เพราะเราให้โอกาสให้เขาสร้างรายได้ครับ พูดไปถ้าคุณทำแบบนี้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 มันจะสร้างเงินได้นะถ้าคุณชอบสินค้าแล้วมีคนแนะนำไหมล่ะ
อือฮึ
โอ้ มีนะ
อืม
นั่นแหละคุณเป็นนักธุรกิจแล้ว
อืม
เขาก็ถามว่าแค่นี้ก็เป็นนักธุรกิจแล้วเหรอ
อือฮึโอ๊ยนี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ เวลาเราพูดแบบธรรมชาติเนียนๆนุ่มๆไป
<chuckles>
เขาก็จะมองว่าโอ้โอเคนี่ ง่ายนี่นะ ถ้าเขาไม่เปิดรับ เขาจะคิดว่ามันน่ากลัวอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นพูดสบายๆ บอกแค่ว่าถ้าคุณชอบ คุณไปแนะนำกับคนรอบข้างเขาต้องชอบอยู่แล้วนี่แหละแผนไม่ยากเลย ดังนั้นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้พร้อมอะไรก็สามารถสร้างให้เป็นนักธุรกิจได้
อ๋อ ค่ะถ้าพูดว่าธุรกิจเขาจะกลัวไปก่อนเลยค่ะ จะพูดเลยว่าอุ๊ยฉันจะทำธุรกิจได้ยังไงแทนที่จะพูดว่าทำธุรกิจนี่คือธุรกิจให้ค่อยๆพูดให้ซึมซับอย่างเป็น
ครับ
อ๋อค่ะ
ธรรมชาติค่ะถ้าทำแบบนั้นฉันคิดว่าเป็นวิธีที่ดีเลยล่ะค่ะ คำถามนี้ผู้ถามมาถามคำถามด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าของคำถาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรบกวนแนะนำตัวหน่อยนะคะฉันชเวยูมีอาศัยอยู่ที่คังหนึ่งเลี้ยงลูก4คนมาตลอด20ปีเพิ่งมาเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่ได้ไม่นานยังเป็นลูกเจี๊ยบแรกเกิดอยู่เลยค่ะเสียงดังฟังชัดน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะคำถามเกี่ยวกับอะไรคะ ค่ะฉันค่อนข้างกังวลและระวังตัวเวลาส่งต่ออะโทมี่ให้กับคนรอบข้างที่มีอคติเกี่ยวกับการขายตรงก็เลยแนะนำสินค้าให้กับคนที่ไม่รู้จักอยู่ค่ะท่าน leader มีวิธีแนะนำอะโทมี่ให้กับคนที่รู้จักที่มีอคติกับการขายตรงยังไงบ้างคะฉันเองก็เคยไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการขายตรงแล้วก็ไม่ชอบด้วยค่ะช่วงแรกฉันก็จะลำบากเหมือนคุณเลยล่ะค่ะคนแบบนั้นเราอย่าเข้าไปเชิงธุรกิจเราใช้สินค้าเข้าไปแนะนำค่ะถ้าไปแนะนำคนไกลเราจะเหนื่อยนะคะการสร้างผู้บริโภคจากคนใกล้ตัวง่ายกว่าเยอะเลยล่ะค่ะสำหรับคนที่มีอคติเราแนะนำให้เขาใช้สินค้าอย่างเป็นธรรมชาติสร้างเขาเป็นผู้บริโภคค่ะ
เหมือนของผมรู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นขายตรงแล้วก็เริ่มทำธุรกิจ เข้าใจบริษัทอะโทมี่อย่างชัดเจน แล้วค่อยเริ่มทำธุรกิจจะดีครับ ถ้าไม่รู้ดีเกี่ยวกับอะโทมี่อาจจะมองว่าอะโทมี่เป็นขายตรงแบบที่อื่นได้ ดังนั้นเราก็จะเข้าหาคนใกล้ตัวไม่ได้ และถ้าคนอื่นเอาคนรู้จักเราไปเป็นผู้บริโภคเป็นนักธุรกิจของเขาเราจะทำยังไงครับ ผมก็เลยไปพบกับคนใกล้ตัวก่อน แนะนำสินค้าแนะนำอะโทมี่อย่างชัดเจน ให้ข้อมูลทุกอย่าง ทำแบบนั้นล่ะครับ มันถึงจะเร็วที่สุดครับ ถ้าเรารู้ข้อมูลของอะโทมี่เราจะมั่นใจครับ คุณเริ่มทำธุรกิจได้นานหรือยังครับ
ฉันทำได้3 เดือนแล้วล่ะค่ะ อ๋อ 3
อ๋อ 3 เดือน
โอ
เดือนเป็น
้ 3
เหรอคะ
ลูกเจี๊ยบแรกเกิดอย่างที่พูดจริงๆเลยค่ะ
เดือน ลูกเจี๊ยบใช่เลยครับ
ก็ใช่
ทำแค่3 เดือนแต่ถามคำถามเด็ดเดี่ยวได้แบบนี้ เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะทำสำเร็จคือ 500% 1000% เลยล่ะครับ
อืม
คนที่ไม่ถามไม่รับโทรศัพท์แล้วหายไปมีเยอะมากนะ เข้าใจที่ผมบอกใช่ไหมครับ ศึกษาเกี่ยวกับอะโทมี่อีกหน่อย
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วคุณจะมีความมั่นใจ
กับคนกลุ่มนั้นพูดไปตรงๆเลยว่าขายตรงก็ดีค่ะก็เราเป็นขายตรงถูกไหมคะ
ครับ
ก็พูดไปเลยค่ะ ค่ะ
<laughs>
ถ้าเราโกหกไม่พูดตอนหลังอาจจะเกิดผลไม่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะอะไรที่ต้องยอมรับก็ยอมรับไปแล้วเอาสินค้าเข้าสู้ฉันคิดว่าจะได้ผลดีกว่าเดิมเยอะเจ้าของคำถามคะคำตอบคลายข้อสงสัยได้ไหมคะค่ะช่วยได้มากเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ได้เหตุผลในการทำงานนี้อย่างเข้มแข็งขึ้นเลยล่ะค่ะฉันจะตั้งใจนะคะค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ คำถามถัดไปฉันมีประสบการณ์เคยเจอคนปฏิเสธสินค้าและการเชิญเข้างานสัมมนาอย่างเย็นชา แล้วไปต่อไม่ถูกเลยค่ะเวลาเจอแบบนี้ท่าน leader รับมือกับมันยังไงคะฉันเองก็เจอมาเยอะค่ะกับการโดนปฏิเสธ เวลาที่ฉันเหนื่อยและหมดกำลังใจฉันจะใช้สปอนเซอร์ค่ะในช่วงแรกอ๋อสปอนเซอร์เหรอคะไป meeting กับสปอนเซอร์กินข้าวด้วยกันกินชาด้วยกันและได้รับการปลอบใจเยอะมากค่ะสิ่งที่พวกเขาพูดเหมือนกันก็คือพวกเขาก็เจอแบบนี้กันหมดฉันก็เลยได้รับการปลอบใจแล้วก็ฟังการบรรยายของท่านประธานก็ช่วยให้ตั้งสติได้การเห็นวิสัยทัศน์ว่าเราจะสำเร็จได้ภายใน3 ปี 5 ปีฉันได้รับกำลังใจจากตรงนั้นค่ะและอดทนมาได้ค่ะจึงเป็นจุดที่ทำให้ฉันมาถึงตรงนี้ก็ว่าได้ท่าน Crown Master คิมซาฮักเหมือนจะไม่เคยร้องนะคะเป็นยังไงบ้างคะไม่น่าจะร้องนะคะนั่นน่ะสิคะ
โอ้ ยเขาบอกว่าผู้ชายร้องแค่3 ครั้งทำอะโทมี่นี่จะร้องเกิน3ครั้งนะครับ
ดิฉันคิดว่าไม่น่าจะร้องอ่ะ เหรอคะ อ๋อร้องด้วยเหรอคะ
ผมเองก็ร้องมาเยอะเหมือนกันครับ ผมเป็น type คนกรุ๊ป A แท้ๆเลยครับไม่กล้าพูดไม่ดีกับคนอื่น
อ๋อไม่กล้าพูดไม่ดีกับคนอื่น ค่ะ
ออกไปก็เจอคนปฏิเสธอย่างเย็นชาใส่ โดนด่าว่าทำไมแกกลายเป็นแบบนี้
อ๋อ อืม
ทำธุรกิจป้ายก็ดีอยู่แล้ว
อืม
เสียศักดิ์ศรีช่วงที่ท้อก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มีคำตอบอยู่ครับ คือการไปงานสัมมนาครับ ท่านประธานจะพูดอะไรที่สุดยอดให้กับพวกเราครับ
อืม อืม
กดใจของเขา
อืม
เขาจะซื้อหรือไม่ซื้ออยู่ที่ใจเขา เรามีหน้าที่แค่ส่งต่อ เอาไปแล้วเปิดใส่เขาเลย ตอนที่ผมฟังการบรรยายนั้น โดนมาก แต่พอผ่านไป1อาทิตย์ ก็เป็นอีก นั่งน้ำตารินในรถคนเดียวโดยไม่รู้ตัว
เราในรถเหรอคะ
แต่พอร้องในรถเสร็จแล้วมันโล่งมากๆเลย แล้วก็ยิ่งทำให้เกิดใจที่อยากสู้
อืม
อยากท้าทาย แล้วก็ไปงานสัมมนา
อืม
ตอนนั้นฟังผู้สำเร็จพูดแล้วจะเข้าหูมากๆเลยครับ
เข้าถึงใจใช่ไหมคะ
ครับ เข้าถึงใจเลยครับ ต้องเจอความเจ็บปวดก่อน เรื่องราวของผู้สำเร็จเข้าถึงใจเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเริ่มทำธุรกิจไป6เดือน1ปีแล้ว แต่ทำไมมาฟังรู้เรื่องตอนนี้นะ ผมคิดว่าตั้งแต่ตอนนั้นอะโทมี่กลายเป็นธุรกิจจริงๆสำหรับผม
อือฮึ
คนที่อยากร้องไห้ร้องออกมาเลยครับ ร้องออกมาเยอะๆ น้ำตาจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการทำธุรกิจของเรา
นักธุรกิจที่มีความเป็นไปได้แต่ว่าไม่กล้าที่จะลองขึ้นตำแหน่งเพราะว่ากลัวจะเสียผลประโยชน์เราจะบอกคนกลุ่มนี้ยังไงดีคะมันเป็นยังไงเหรอคะสำหรับคนที่กลัวการขาดทุนและไม่กล้าจะลองก็ให้บอกเขาไปเลยว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ขาดทุนตอนที่ฉันขึ้นตำแหน่งฉันสร้างผู้บริโภคไว้เยอะมากกว่าปกติเลยค่ะเหมือนกับการอ่านหนังสือแบบไฟลนก้นใช่ไหม
<laughs> โอ้โหครับ
ใช่ค่ะ
ล่ะคะ ต้องทำแบบนั้นเราถึงจะไม่ขาดทุนจะต้องมีผู้บริโภคเยอะๆคนที่ไม่ค่อยได้ไปเจอเราก็ต้องไปเจอบ่อยขึ้นอยากให้ลองท้าทายกันดูนะคะให้บอกพวกเขาว่าไม่ขาดทุนแล้วก็ลองดูสักครั้งนะถ้าเราบอกให้เขาลองไปพร้อมกับเราฉันก็คิดว่าพวกเขาก็น่าจะตามเรามานะคะ
แต่ผมจะถามกลับไปครับ ว่าทำไมถึงมั่นใจว่าคนนั้นเขามีความเป็นไปได้
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่สบายใจก็หมายความว่าเขาไม่มีผู้บริโภค เพราะถ้ามียังไงเขาก็ไม่กลัว
อืม
สิ่งสำคัญคือเราต้องตั้งสติให้ดี เรามีสปอนเซอร์นี่ สปอนเซอร์คือผู้ที่สำเร็จ เพราะมีสปอนเซอร์อยู่เราก็แค่ meeting กับสปอนเซอร์ ว่าคนนี้มีผู้บริโภคกี่คนแล้วต่อซ้ายขวามากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
เอา list รายชื่อมาเดี๋ยวผมช่วยด้วย ก็ทำงานด้วยกันไป สปอนเซอร์คือคนที่จะทำงานไปด้วยกัน
อืม อืม
ผู้ร่วมทางครับ ผมเรียนมาแบบนี้และทำงานกับ partner ตามที่เรียนมา
อืม
ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เป็นเพราะคุณไม่ได้ทำนะสิครับ ลองปรึกษากับสปอนเซอร์ให้เขาช่วยเช็คทีมดูนะครับ แล้วความไม่สบายใจจะหายไปเลย คุณจะสำเร็จได้ครับ
ไขข้อสงสัยผ่าน Zoom เราก็ได้ใช้เวลาในการตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยที่ทุกคนถามมาแล้วนะคะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะฉันนึกถึงตอนที่เริ่มทำงานในช่วงแรกเลยค่ะพอดูเนื้อหาของคำถามในวันนี้แล้วฉันก็ได้ตอบข้อสงสัยที่ฉันก็เคยสงสัยเหมือนกันลองไปปรึกษาสปอนเซอร์กันดูสักครั้งแล้วเดินไปด้วยกันจนกว่าวันที่เราจะสำเร็จนะคะ
Zoom ผมจะกลับไปพยายามส่ง energy ให้กับ partner ให้มากกว่าเดิมครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาตอบคำถามที่เป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆเลยล่ะค่ะครั้งหน้าฉันจะกลับมาด้วยคำถามที่มีสาระเช่นเคยขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ขอบคุณค่
บ๊ายบายค
ย
ะ
รับ